คุณเชื่อความจริงข้อนี้ไหมครับว่า จริงๆแล้วเนี่ย มัน มีแต่คำกริยา มันไม่มีคำนาม ถ้าคุณคุณกับผมเชื่อในกฎไตรลักษณ์ว่ามันมี คำว่าอนัตตาอยู่ ก็คือจริงๆกฎไตรลักษณ์ก็คือสามนั่นแหละสามลักษณะก็คือทุกขังอนิจจังอนัตตา แต่วันนี้เราจะเน้นเรื่องของคำว่าอนัตตา ก็คือความไม่มีตัวตนที่แท้จริง ก็คือมันไม่มีใครเป็นเจ้าของของใครอย่างแท้จริง มันเป็นเพียงแค่อากัปกิริยา ถ้าในภาษาไทยก็จะเป็นเรียกว่า คำกริยาเนาะ ภาษาอังกฤษน่าจะเป็น verb หรือเปล่า แล้วก็ภาษาไทยก็คือคำนาม แท้ที่จริงแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่ที่เราเจอปัญหาสุขทุกข์ อารมณ์ความรู้สึกต่างๆ มันล้วนแล้วแต่เป็น คำกริยา ไม่ว่าจะเป็น โกรธ โมโห อิจฉา อยากได้ อยากมี ไม่อยากได้ ไม่อยากมี ไม่พอใจ หรือว่าชอบใจ ความรัก ความหลง ความใคร่อะไรต่างๆ ประมาณเนี้ย ส่วนใหญ่แล้วเป็นคำกริยา แล้วไอ้คำเหล่านี้แหละ มันทำให้ คำว่า อนัตตานั้นชัดเจนมากยิ่งขึ้น ก็เพราะว่า ถ้าเรามัน ถ้าเราจะมองว่ามันมีตัวตนแสดงว่าเรา ไม่เข้าใจคำว่าอนัตตาที่แท้จริง เราเข้าใจว่านี่คือตัวนี่คือตน แม้กระทั่ง คำที่สูงสุดในพระพุทธศาสนาที่เรียกว่านิพพาน นิพพานเองก็ไม่มีตัวตน ถ้าเราเข้าใจว่าเราเข้าสู่กระแสนิพพานก็แสดงว่าเรายังยึดอัตตาอยู่ อัตตาที่ตรงกันข้ามกับคำว่าอนัตตานั่นแหละ ในท้ายที่สุดมันไม่มีเรา มันไม่มีใคร มันไม่มีอะไรเลย มันไม่อยู่สภาวะไหน มันไม่ร้อน ไม่เย็น ไม่หนาว ก็คือมันไม่มีอะไร พอเราเข้าใจ ได้แบบนี้ถามว่ามันเกิดประโยชน์อะไรล่ะ ที่เราจะเข้าใจคำว่าอนัตตา มันทำให้เราสามารถที่จะเดินปัญญา ในเส้นทางที่เรียกว่าวิปัสสนาได้ เหมือนเวลาที่เราทำสมาธิ เรากำลัง ที่จะ เพ่ง ไปถึง กฎ คำว่าไร้ตัวตน มันว่างเปล่า มันไม่มีอะไร เพื่อที่จะทำให้จิตของเราเนี่ยมันมีอินทรีย์ที่แกร่งขึ้น เข้มแข็งขึ้น แข็งแรงขึ้น พอ จิตมันระลึกรู้โดยอัตโนมัติแล้วว่า เอ๊ะ มันไม่มีอะไรนี่หว่า เวลาคุณคุณโกรธ หรือผมโกรธ ผมก็จะไม่ไปใส่ใจไอ้ คำกริยานั้น เวลาเราอิจฉา เราโลภมากเราอยากได้ เราพอใจเราชอบใจ เรากำลังจะตัดสินใจอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันเกิดจาก คำกริยาความ ลวงลวง คำที่เป็นแค่อารมณ์ความรู้สึกที่ไร้ตัวตนเหล่านี้ที่มันเป็นอนัตตา เราก็จะ ไม่ค่อยแยแสหรือใส่ใจมัน พอเราไม่ใส่ใจมันเราก็จะมีโอกาสหลุดพ้นทุกข์ พ้นจากความที่มันว่างเปล่ามาตั้งแต่แรก แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราไปรับรู้มัน โดยตาที่เห็นความสวยงามบ้างหูได้ยินเสียงเพราะๆบ้าง หรือหูที่ไปได้ยินเสียงที่ไม่พอใจ ก็ทำให้เราเกิดกระตุ้นอารมณ์ร้ายๆอะไรต่างๆออกมา มันทำให้เราหลงภาษาพระเขาเรียกว่าหนึ่งในกิเลสก็คือรักโลภโกรธหลงเราก็จะหลงไปกับความว่างเปล่าที่มันไม่มีตัวตน เพราะ ฉะนั้นในฐานะที่เราเดินปัญญาเพื่อที่จะไปถึง แนวทางของความเป็นนักปราชญ์ชนเป็นอริยชนเป็นพระโพธิสัตว์ชน จนกระทั่งหลุดพ้น ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราไม่อยากจะมีตัวตนอีกแล้ว นั่นแหละครับ มันจะไปถึงที่สุด แห่งความจริงอันสูงสุดว่า มันไร้ตัวตน และผมเชื่อเหลือเกินนะครับว่าคุณคุณกับผม เองก็จะไปถึงที่สุด แห่งความตระหนักรู้ลึกซึ้ง ถ่องแท้ ถึงคำว่าไร้ตัวตน ไปด้วยกันนะครับ ขอบคุณครับ